ในการแจ้ง ตม.เข้าพักต่างชาตินะคะ มีการปรับระบบใหม่ เว็บไซต์ใหม่ในการแจ้ง ตม.เพิ่งปรับเมื่อ 15 กันยายนนี้นะคะ ต่อไปนี้ 1 อีเมลสามารถแจ้งได้ 1 หลังเท่านั้นนะคะและเกิดว่าเราที่เป็นนายหน้าแจ้ง ตม.ให้กับเจ้าของห้องอยู่แล้ว นุ่นแนะนำว่าให้ขออีเมลและเบอร์โทรศัพท์นะคะ ของเจ้าของห้องในการลงทะเบียนการแจ้งต่างชาติเข้าพักของเจ้าของ โดยขออีเมลเจ้าของแล้วโทรนัดกับเจ้าของนะคะ พอเจ้าของจะมีการยืนยันอีเมล ยืนยันตัวตนเนาะ ยืนยันกดครั้งที่ 1 นะคะ ครั้งที่ 2 ครั้งที่ 2 อีเมลจะตอบกลับมาเป็น username และ password นะคะ แล้วเราก็ค่อยเอา username และ password ไปเซตอีเมลและรหัสผ่านใหม่ และแจ้งเข้าพักต่างชาติได้เลยค่ะ ตอนนี้ระบบเปลี่ยนใหม่อาจจะซับซ้อนนิดนึงนะคะ แต่นุ่นมีวิธีการให้ค่ะ คุณจะได้คู่มือและวิธีและขั้นตอนในการแจ้ง ตม.แบบใหม่นี้ค่ะ แจกฟรีค่ะ